ท่าดีเฉย
นะ
ท่าดีเฉย ไอ้ตรงหลังอ่ะมันหลังเขา
หลังเราไม่ดี
เออ
หลังมันไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ตัว
หลังเขาไม่ดี
ชุดที่ซ้อมกับเรามันจะมีเบอร์สิบสี่เล่นดีๆอ่ะ
หลังชุด
มันไม่มา
ไม่มา
เอสซีมันเอส
แล้วก็ไอตัวใหญ่
พี พี
โอ้ไอตัวนั้นแน่นอนไอตัวนั้น
เล่นตัวไปนี้ไม่ได้
ๆอ๋อเหรอ
เฮ้ยเรียกชื่อด้วยให้ใครอ่ะ นี่อาจารย์เจอจะมีจังหวะชอบเสียงเงี้ย ชอบใจเสียง
ไอตัว
ไอ้แกก็จะฟาวนะถ้าถ้าหลุดมา
แล้วไปเล่นเมืองทองมั้ยเนี่ย พัทยา
นอกจากพี่โมดโทรมาพี่ถึงจะไป
พัทยาน่ะ พัทยาพี่ไปเปล่า
ไม่รู้แกส่งมาแกส่งก็ต้องไปแกโทรตาม
ไม่ส่งแล้วมั้ง เพราะอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้
เฮ้ยยัง
พัทยา พี่ไปเรียนเปล่าไม่ได้ไปไม่รับ
มีคนอื่นมา
แต่ถ้าถูกอ่ะ ที่นี่ก็มีงานเปล่าเยอะ
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
มันใส่ได้เหรอวะมันกัด
ไม่ร้อนด้วยพี่
ขามันเนี่ยใส่ใส่ไว้ขา
เดี๋ยวจริงๆอ่ะถ้าถ้าเราไหวนะที่กินฟิวอ่ะ อีกสามคู่ บอลสนามใหญ่สนาม
ใหญ่ไม่ไหว
สวยป๋า
วางวางพี่ก็ไปเป่าสนามใหญ่มา แล้วก็ไป
เอาอยู่
จริงอะถ้าเราไม่ไหวก็ไปเข้าไปอีกสามคู่ ที่กินไม่เอาเก็บ
เดี๋ยว
แค่นั้นแหละ สวยจับ
เราเพื่อนแพ้เราเพื่อนหน่อยเราเพื่อนหน่อยเราเพื่อน
แมงรีบแมงรีบเราเล่นตามเกมเราเราเล่นตามเกมเรา
บอยเรียบอย
สวยมาก
เด้เด้เด้
ล็อกหน่อยล็อกหน่อย
กลางเอ้ยกลางมาด้วยเช็ด
เทสบริษัทได้แชมป์ป่ะ ไม่ได้แชมป์มาตัวตัวดีเลยตัวทั้งทั้งบอลทั้งนั้น
อันละ เล่นได้แพน สวยมาก
เอ้าแพน จบแล้วแพน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหจานเข้างี้
เผาได้เปรียบ
เอาได้เปรียบนะ
เจ็บแล้วแหละพี่
สเปรย์สเปรย์
เปลี่ยนแผน
ทันที
เดียวมาเดียว
เดี๋ยว
โอ้ไม่พร้อมเลยนะบอล
อ้าวแล้วมาถอดรองเท้าทำไม
เจ็บเลยเหรอ
ไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวจ่ายืนไปยืนก่อนยืนไปก่อน
เออแม่ไปก่อน
กัดเท้า
เป็นไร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 
เจ็บเลย ข้อเท้าอ่ะแพน
พักก่อนพักก่อน
ลองหมุนดูก่อนลองหมุนดูก่อนใจเย็น
สวยป๋า เยี่ยมเชิด
โอ้โห
สวยบอย
แล้วบอย
เยี่ยม
เรียบร้อย
สวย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 
พี่ว่ามีสเปรย์แล้วพี่ มันร้อนเลยไม่อยาก
เราเล่นตามเกมแล้วนะ
มันร้อนถ้าถ้าเจ็บในร่มร้อนแล้ว ร้อนหลังหายเลย ดวงอีกแน่โคตรน่าเบื่อ เจ็บทุกแมตช์
แค่นั้นแหละ พอพอ
หลังนะหลังนะ
สวยจาน
ยิงจะจบเลยเมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่มีตัวยิงนะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้หรอกพี่เราเรา
บอยจริงมิด
อัดอย่างเดียว
เนี่ยที่เดิม
ที่เดิมครับแพน
ข้อเท้า
ที่เดิม
ขวาเหมือนเดิม เจ็บทุกวัน
อันตราย
เฮ้ยจริงๆอันตรายนะมันง้างยิงแล้วอะ
อืม
จริงพี่ลูกนั้นน่ะ
จริงเราน่าจะได้ฟาวล์ด้วยเราไม่ได้
ไม่แผนยิงออกไปแล้วไง
สวยแม็ก
ตัวเนื้อตัวเนื้อพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
จับก่อนจับก่อน
ไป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 
ขอบคุณครับ เห็นไหมพี่อูเรียกแพนมาเจ็บอีกแล้วเนี่ย
มึงเล่นบอลไม่เจ็บมึงไปเล่นหมากรุกแทน
สวยบอย บอยมาบอยมา
โอ้โห
เป็นไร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 
เป็นงานแพนออกแป๊บเดียวพี่บอยเกิดเลย
สวยมากเพื่อน จับมีจับมีบอยจับมี
จบ
โอ้ย
แม็กแม็กแม็ก
เส้น พี่เหมือนเดิม จังหวะนั้นพอยิงปุ๊บ พอเท้าปุ๊บมาลง
สวยเช็ด
นี่แหละ PBM
สวยมากจาน
วิ่งดิพี่บอย
เป็นไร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  ไป
นึกว่าเข้า
ไปไปมาเดียวมาเดียวไว้ป่ะมาเดียวลงได้อยู่ ช่วยได้
เดี๋ยวเล่นบัตรเดี๋ยวเล่นบัตร
น้ำน้ำ
หมดแล้วด้วย
ไม่มีแล้ว
เอาหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้จานมาแพ็คเดียวอะ
อาจารย์เตยกูเล่นมายากลหนึ่งแล้ว
สามศูนย์สบายสบาย เครียดอะไรสามศูนย์แล้วบอล ชนะเห็นเห็น
อะไรก็เกิดขึ้นได้เวลามัน
อืม เฮ้ย
เราต้องอย่าประมาท
เนี่ยถ้าเราเคาะอย่างเงี้ยไม่ประมาทหรอก นอกจากจะยิงทิ้งยิงขว้างกันเองนะ
แม็กแม็กแม็ก
เป็นไรเป็นไรเป็นไร เล่นเล่นเล่น สวยมากเพื่อน เป็นไรเป็นไรเป็นไร มีจ้ามีมีมีตัวอยู่
ดีครับ
สวยมาก
สวยพี่จ๊อบ
สวย หลังเข้าจ้า
ลูกนิ่งพี่จ๊อบดี
สวยเช็ด เป็นไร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 เอาไหม
โอ้
สวยป๋า
ฉีกหน่อยบอย
บอย
มันไม่วิ่งแล้ว
พี่บอยไม่ขยับอ่ะ
มันไม่วิ่งแล้วมันไม่วิ่งแล้วมันไม่วิ่งแล้วไง อะไรเล่นของเก่าไปเนี่ย สวยมากจาน เยี่ยม มีมี
พี่จ๊อบได้พี่จ๊อบได้ จ๊อบได้ พี่จ๊อบลูกนิ่งโคตรดี
ไอ้ลูกลูกกลับตัวดี
โคตรนิ่ง ซ้าย
ไม่มี <laughs> อะไร
ติดเท้าไปหน่อย
ข้อเท้าดี
มันมันทิ้ง ข้อไว้
ผมทิ้งทิ้งไป
<laughs>
ระวังลอยตัวเด้อขวา
สวยจ้า
เคลียร์
หลังนะหลังนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
สวยมากป๋า
บอย
พี่บอยขยับเลยดิพี่
ไม่ไปเลย
เอาหน่อยดิ
<laughs> มัน มันไม่ไหวมันบอกมันไม่ไหว
ไหนบอกใจมาร้อยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เออเปลี่ยนแทนมันหน่อยมันจุกมัน
โอ้
จานเปลี่ยน
วิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกยังไม่ตายใจเย็นนี่
อ่า
จาน
จานครับเปลี่ยนตัวครับจาน มันขับรถมาไกล
ใจมาร้อยไม่ใช่เหรอ
ถึงว่าดิไม่วิ่ง
น้ำเหลือแค่เนี้ย
<laughs> มันจุกไง
ให้เดี๋ยวอยู่หน้าเลย
อะไรให้เดี๋ยวไล่หน้าไป
เดี๋ยวอยู่หน้าเดี๋ยวอยู่หน้าหมด
เล่นได้แค่นี้
นี่
ดูการเก่าพลิกยิงอะ
ฮะ
โอ้จานออกภาพเลย
เอา แต่แต่เขาเจ็บเองจานกู
ไม่ไหวแล้วอ่ะดู
ไม่ไหวแล้ว
ขาดไปนะขาดไป
สวยมาก เยี่ยมแหลมสวย
อ้าวจานออกไปแล้ว
จานบอกไม่ไหวแล้ว
จานอะไรเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีเลย ไม่ถึงสิบนาทีเลย
นี่ล็อกขาบังนี่ไง
เล่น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 
เขารู้แล้วนะเขาเขาไม่เดิน
หลังเข้า
สวยแหลม
ละเอียดหน่อยพี่
ตามเลยเดียวตาม
เอ้ยฟัดอยู่แล้วเป็นไรฟาวเสียไป
ชอบเล่นข้างหลังมาเดียวชอบเล่นบอลอะไรของเรา
เออชอบเข้าด้านหลังไง มาเดี่ยวเนี่ย
ด้านหน้าไม่ทันไง
ตัวเล็กไงต้องเข้าด้านหลังก่อนพี่ถึงจะเข้าข้างหน้าได้
มันไม่ทันไง
บอลเขาทำชิ่งไม่ได้บอลเขายิงไกลอย่างเดียวเห็นไหม
ใช่
เขายิงไกลอย่างเดียว
ต้องบีบไง
ยก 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 ยก
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ต้องยกต้องโทษยามยามเมื่อกี้มันพาผมไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมา จุกเลยจะออกเป็นเส้นเลยเนี่ย
โอ้ก๋วยเตี๋ยวกูอีกแล้ว
ยังไหวอยู่ไหม
ก่อนจะยืนตามเลยก่อน
ไม่เป็นไรเป็นไรเป็นไร เอากันหน่อยกันหน่อย
เปลี่ยนน้องออสหน่อยน้องออสไม่ไหว
อ่าป่าออสอ่ะพักกันหน่อยได้
อย่าพูดอย่าพูด
คนเดียวพอคนเดียวพอ ขามไปแค่ไหนเช็ดนั่นแหละ
เอ้า ดีดีดี
เล่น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 
ดีดี
ช้ามึงไม่ต้องไปขึ้นบนมึงรอให้กำลังใจกันทำไม นิดเดียว
เดี๋ยว
เดียวกูอ่ะกูแล้ว
มึงฮึดไหม กันบอลด้วย
ไม่ยืนติดเซนเตอร์ทำไมว่าจังหวะ แทนที่จะฉีกดึงเซนเตอร์ออกมา รอจังหวะโต้
เช็ดตัวกลางเช็ด ไม่พวดไม่พวด เป็นไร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 เล่นเล่นเล่น
พี่เจ้าเรา
สวยมาก
เรียบร้อยแล้วโอ้
สวยเดียว
สวยสวยเดียว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อะไรวะอะไรพี่โอมายิงไม่เข้า
กูไม่รู้มันเหมือน
มันน่าจะยิงลูกสูงมากกว่าลูกต่ำ
ไม่ปกติลูกงี้มันไม่เหลือนะไอ้กระโปรงมาเนี่ย
โอ้มันนั่งโกฟุตซอล
มันนี่ไงมันประตูฟุตซอลไง ระดับอกอ่ะชิปได้ลูกเนี้ย คนเดียวพอคนเดียวพอ
ดูตำแหน่งด้วย
เยี่ยมเยี่ยม
ให้เปลี่ยนพี่บอลลงไปก่อน
ไอ้บอยลงไปยืนหลังได้บอยมึงอ่ะแทนป๋าไป
ให้ ให้พี่แม็กหรือหรือพี่จ๊อบก็ได้ยืนเซนเตอร์
เออไอ้จ่าดิ พอจ้าพอจ้า
ตามด้วยตามไปด้วยตามไปด้วยตามไปด้วยกลางเข้ามา
นั่นแหละ
ตัวทำไม
เดี๋ยวเขายิง
นั่นน่ะโล่งนะนั่นน่ะช่องนี้เออนี่ไง อย่าให้เขาส่งไปส่งมาได้ช่องดิ
นั่นแหละ
เดี๋ยวฟ้าวางเฉยวางเฉย
ไม่เป็นไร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 
ปิดกล่องเลย
เก็บกลางหน่อย
กลางอะกลางตัวล่วงสองตัวนะ
เฮ้ยกลางเขามีสองคนเลย สวยบอย
ใจเย็นใจเย็นตำแหน่งตำแหน่ง
บอยบอยอย่าเรา
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละพอ
เดินขึ้นมาหน่อยเดินขึ้นมาหน่อยอย่ารับต่ำเดินขึ้นมาหน่อย
เยี่ยมบอย
ไม่มีประตู
สวยมากแม็ก สวยสวยสวยเป็นไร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 
เข้านี่แพ้
ยังไหวไหม ยังไหวไหม
สักสองนาทีสุดท้ายพอ
โอ้ยน้อยไป
พอแล้วสามนาทีสุดท้ายแล้วเนี่ย
เดิน
ไม่มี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  แค่นั้นแหละ เล่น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 
ฉีดหน่อยเว้ยก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน
ขวามี
จบจบ
ขวามี
โอเคโอเค
ดีครับ
สวยมากก่อน
ด้าน
เล่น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 
เฮ้ยถอยดิ
สวย
แทนแทนแทนลูก ก่อนก่อนด้านด้าน
เก็บตัวครับ
แทนลูก
แอนเร็ว
ลงเลยแพนลงกันลงกัน
เอ้ยออกออกออกข้างคนนึงออกข้างคนนึง
ตัวเดียวพอตัวเดียวพอ สวยเช็ด
เจ็บไรจาน
มันจิ้มเข้าหลัง จิ้มนี่ แทนต่ำนิดแทน
แพนช่วยช่วยหลังช่วยกลางด้วยแพนนิดนึง
อย่าให้เขายิงอย่าให้เขายิง
ท้ายแล้วแพน
อย่าให้เขายิงเฮ้ย กว้างๆป๋า สวยมาก เป็นไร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 
เด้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  มันเจ็บพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แทนแทนถอยออกมา เอาหน่อยเอาหน่อยนิดเดียวเอง
เราเก็บไว้พอเก็บไว้พอ สวยป๋า
ตายครับการ
อ่าลงเลยจานลงเลยลงเลย แล้วปล่อยเขายิงไหม ไอ้จานจานมีจานมีเนี่ย ได้เช็ดสวย กูไล่กูไล่
โอ้ได้เขาเพเขาเพ
คู่ใครคู่มันคู่ใครคู่มัน
โอ้ยยิงได้แค่เดียว
<laughs> เป็นไรเป็นไรเป็นไร
สูงสูงดิเอาหน่อยเอาหน่อย
อย่างนั้นแหละ หลังเข้าเช็ด
เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อย โอ้ใจเย็นโอ้ ดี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 
<laughs> เป็นไรเป็นไรเสียแล้วเสียไปเอ้ยเสียแล้วเสียไป เข้าเราเข้าเราเข้าเรา
มือขอโทษกันด้วยจับมือขอโทษกันด้วย
ชนะแมตช์นี้เหมือนได้แชมป์
<laughs> ปลดอกปลดอกปลดอก
เป็นอาการ
คือมันเป็นแบบที่ขาดใจกันอยู่นานแล้ว
สวยเว้ยสวย
เป็นแมตช์ที่ขาดใจ
ได้ แมตช์ที่ขาดใจเราตั้งแต่ครั้งที่แล้วไง
เยี่ยมทุกคนเยี่ยมทุกคน เยี่ยมทุกคนนะครับผม จบเกมนะจบเกมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงปี้อ่ะตรงปี้อ่ะลากยาวๆหน่อยก็ได้ตรงปี้ยาวๆเลย
โอ้อะไรวะไอโอ